เพิ่งจะมีการเปิดเผยจากสายข่าวคนดังในเรื่องการย้ายทีมชาวอิตาลีอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับว่าณตอนนี้ฐานะของสิงโตน้ำมันครามอย่างเชลซียอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาได้บรรลุข้อตกลงในการกระชากตัวจิโอวานนี่ เควนดา ปีกชาวโปรตุเกสเชื้อสายกินีบิสเซาของทางสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมเป็นรายล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ โดยถ้าใครได้ติดตามเจ้าหนูเควนด้าในวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ครับ ต้องบอกว่าเขานั้นคือหนึ่งในนักเตะดาวรุ่ง ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโดยตลอด หลังจากที่เทรนเนอร์เลือดฝอยทองอย่างรูเบน อาโมริม ย้ายเข้ามารับหน้าที่คุมทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีก่อน ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้สูงครับ ที่ทางแมนยูนั้นอาจจะทำการติดต่อตัวนักเตะไปในตลาดช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ แต่ทว่าอยู่ๆไปๆมาๆครับ เจ้าหนูเควนดาก็ได้ตอบตกลงย้ายไปค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และเขาจะเดินทางมาร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบหก เรียกได้ว่าก่อนที่จะมีข่าวเปิดตัวกับทางด้านของเชลซีครับ ก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีข่าวเชื่อมโยงสำหรับทั้งคู่มาให้เห็นกันเลย ซึ่งถือได้ว่านี่เป็นหนึ่งในดีลที่เซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยครับ โดยทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ เขาได้ออกมาเปิดเผยว่าเชลซีตกลงสัญญากับจิโอวานนี่ เควนดา นักเตะมากความสามารถชาวโปรตุเกสแล้ว Here we go. การตรวจร่างกายของเควนดากำลังจะเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากดำเนินการแบบสายฟ้าแลบแบบลับๆ เขาจะย้ายมาอยู่กับเชลซีในปี สองพันยี่สิบหก สโมสรได้บรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย เดอะสปอร์ติ้งและเควนดาตอบตกลงกับโปรเจกต์ของเชลซีและแผนงานของเอนโซ มาเรสกา ฟาบริซิโอ โรมาโนกล่าว ทั้งนี้ครับทางด้านของจิโอวานนี่ เควนดา ดาวรุ่งอนาคตไกลรายนี้ เขาลงเล่นให้กับทางสปอร์ติ้งคลับไปแล้วถึง สี่สิบสาม เกม เขาได้ลงเล่นในฐานะแบ็คขวาและปีกขวาในฤดูกาลนี้ และแถมเจ้าตัวครับยังมีส่วนช่วยให้ทีมนั้นทำไปแล้วถึง สอง ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์และก็เป็นที่คาดกันครับว่าทางเดอะบลูนั้นน่าจะเซ็นสัญญากับเควนดาเป็นเวลา เจ็ด ปี พร้อมกับมีออปชั่นในการขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปีนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ